แม่บอกผมว่าตอนผมว่าเพิ่งเดินได้ผมเองอ่ะไม่ชอบเดินตามหลังเธอและดูเขาทำขนม จากนั้นเมื่อผมโตขึ้นผมก็ต้องช่วยแม่ทำบ้าง หลังจากที่แม่ผมเสียชีวิตไปตากับยายก็ไม่เต็มใจที่อยู่ในเมืองเอส หากแม่นายเห็นนะใช้ชีวิตยอดเยี่ยมและมีชีวิตชีวาแม่นายต้องดีใจกันใหญ่แน่เลยดังนั้นแม่อยากออกจากบ้านไกลแค่ไหนก็ตามผมก็อยากบรรลุความฝันที่เป็นคนทำขนมหวานให้ได้ ไม่ว่าพ่อจะคัดค้านผมมากแค่ไหนผมก็ไม่อยากหันหลังกลับไปแล้วแล้ววันนี้ผมได้กำหนดการเดินทางเอาอะไรอีกไหมวันนี้ตอนสิบโมงจะมีการประชุมเกี่ยวกับเกียรติจิวยุยครับผู้จัดการจีของหัวเติงวันนี้บ่ายสองได้นัดมาคุยเรื่องโครงการครับชื่อลูซี่เหรอ ใช่ครับมามามารีบมากินตอนร้อนๆเลย วันนี้ได้กินหมูปิ้งของผมวันที่หนึ่งเดือนหน้าก็ต้องมาให้เกียรติผมอ่ะกับมิงมิงทุกคนนะได้ยินไหมเนี่ย วางใจไปเถอะไม่ต้องเตือนก็ได้ ต่อให้วันนั้นน่ะมีเรื่องสำคัญเท่าฟ้าผมก็ต้องไปเข้าร่วมอยู่ดี ใช่เลย ดูอย่าทนเสียงแล้วมาขู่เราเนี่ยนะคิดความสัมพันธ์ของพวกเราอ่ะมันง่ายไปไหมเนี่ย ซูเสินแกยังกล้าพูดถึงความสัมพันธ์ของพวกเราเหรอ คิดว่าผมอ่ะไม่รู้เรื่องไงที่พ่อของผมอ่ะแปลบอกพวกแกมา โอ้โหลูกพี่เอ้ยนายก็รู้สิว่าเป็นคำสั่งของลุงฉีใครจะกล้าฝ่าฝืนล่ะ พอได้แล้วฉีหยูไปตาหูเถอะ ถึงแม้พวกเราจะทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่สุดท้ายสภาพของคุณก็ไม่ได้แย่ไปไหมเนี่ยออกจากบ้านไปยังได้แฟนคนนึงกลับมาไม่ใช่หรอ นั่นสิพวกเราถือว่าเป็นตัวช่วยในเรื่องความรักของคุณน่ะ ไปไหนอ่ะก็ไปเถอะนั่นเพราะตัวผมเองที่มีเสน่ห์ แม่เจ้ายายเหยาเธอกินหมูปิ้งอ่ะไปคนเดียวหมดเลยเหรอ เป็นไปได้ยังไงเนี่ยไม่เหลือให้บ้างเลยเหรอ พอพอพอแค่หมูปิ้งเองนะเกินไปแล้วไปปิ้งอีกเยอะๆก็ได้ ตาฉีแฟนแกเป็นผู้จัดการของบริษัทหัวเติงใช่ป่ะ ใช่ใช่ใช่แกรู้ได้ยังไงอาชีพของรูเซียแล้วไม่เคยบอกพวกแกเลยเนี่ย ใช่แกไม่ได้พูดเราได้ข่าวมาจากบริษัทฉีให้ เพราะแกได้รู้เรื่องนี้ไปแล้วมั้ง พูดอะไรนะ คืนวันนั้นฉันคุยข้อตกลงกับท่านฉันก็เลยไม่ได้คาดหวังเลยว่าคุณน่ะจะมีความเห็นอกเห็นใจให้ทางเราอยู่แล้วค่ะ เอกสารที่ฉันโชว์ให้ดูเพราะว่าฉันน่ะอยากให้คุณเข้าใจความสามารถของฉันเท่านั้นเองค่ะ ถ้าคุณไม่ยุ่งเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างฉันกับฉีหยู ฉันรับปากเลยว่าฉันจะไม่เผยเรื่องนี้ให้อสังหาริมทรัพย์เชิงเจียนรู้ค่ะ บริษัทฉีให้ยกเลิกการบล็อกสินเชื่อของอสังหาริมทรัพย์เซิงเจียน ธนาคารปล่อยสินเชื่อให้อสังหาริมทรัพย์เซิงเจียนอสังหาริมทรัพย์เซิงเจียนจำนวนเงินประมูลของเขตชิวยุยบริษัทฉีให้แพ้อสังหาริมทรัพย์เซิงเจียนชนะ จากนั้นคุณแค่ยกเลิกการบล็อกสินเชื่อของอสังหาริมทรัพย์เชิงเจียนคุณก็เลยมีเหตุผลที่ว่าเงินทุนไม่พอจากนั้นโอกาสพัฒนาของเขตชิวยุยแพ้ให้แก่เซิงเจียนค่ะ จากนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามที่วางแผนไว้จากนั้นค่อยปล่อยข่าวปลอมของเขตชิวยุยออกไปราแผนการของการพัฒนาของเขตชิวยุยจะกลายเป็นไม่เหมาะสมทางการต้องเลือกที่อื่นมาพัฒนา ถึงเวลานั้นเงินทุนของเชียงเจียนก็ขยับไปไหนไม่ได้แล้วและโอกาสพัฒนาฟื้นขึ้นใหม่สำหรับคุณก็จะถือว่าเป็นเรื่องง่ายไปเลยทีเดียวละค่ะ เยี่ยมมากเชโรซีเธอทำให้ฉันเริ่มใช้มุมมองใหม่ต่อเธอแล้ว งั้นท่านประธานฉีตัดสินใจได้หรือยังคะ ไม่มีปัญหา โครงการปรับแต่งของซินไรฮอสปริงเธอยังคงเป็นคนรับผิดชอบและเรื่องคุณกับฉีหยูผมก็จะไม่ยุ่งเกี่ยวแล้ว ดีใจมากที่ได้มีความเห็นด้วยกันค่ะ เชลูซียอดเยี่ยมจริงๆ ถ้าเขาไม่ได้เป็นแฟนกับฉีหยูนะผมจะจ้างเขามาทำงานที่บริษัทฉีให้ได้เงินเดือนสูงๆแต่น่าเสียดาย แต่นายเอ้ยการไม่ยุ่งเกี่ยวอ่ะก็มีวิธีเล่นแบบไม่ยุ่งเกี่ยวด้วย และยังมีเวลาอีกตั้งเยอะค่อยๆดูกันไปก็ได้ พี่เชียร์ไปบริษัทฉีให้แล้วพวกเธอคิดว่าไงจะได้ผลไหมเนี่ย พี่เชียร์ไปบริษัทฉีให้แล้วพวกเธอคิดว่าไงจะได้ผลไหมเนี่ย คือถ้าพี่เชียร์กล้าไปเขาก็ต้องมีความมั่นใจอยู่แล้วดิ ถ้าเทียบกับอันนี้นะฉันสงสัยว่าท่านประธานฉีจะรู้ได้ยังไงอ่ะเพราะนายฉีได้ออกจากบ้านไปเป็นไอดอลไปทำขนมหวานตั้งนานละ ฉันสงสัยมิงซูมอมาทำเรื่องอยู่ว่ะถ้าไม่ใช่เขาอ่ะเราจะเป็นใครล่ะคือเขาเห็นพี่เชียร์โรซี่อยู่ดีๆไม่ได้เลย คือพูดแล้วก็น่าโมโหนะสองสามวันเนี้ยเรื่องยุบยิบในบริษัทอ่ะมันไม่น่าฟังมากทุกคนอ่ะอยากให้พี่เชียร์ลาออกพูดอย่างกับว่าพวกเขาอาจจะไปแทนที่พี่เชียร์ได้ก็ไม่รู้ ไม่ได้คิดมากแต่มีคนอ่ะที่ไม่มีความสามารถชอบพูดนินทาแต่ความจริงแล้วคือพวกเขาอ่ะแค่อิจฉาเท่านั้นเองและไม่อยากเห็นผู้หญิงคนใดได้ทั้งกิจการการงานและความรักแค่นั้นเอง พี่ลูซี่ ฉันได้คุยกับบริษัทสี่ห้าแล้วเราจะมาประชุมกันใหม่วันศุกร์อีกทีประหยัดเตรียมเอกสารที่เกี่ยวข้องมาและให้ฉันยืนยันอีกครั้งก่อนเลิกงานนะคะ รับทราบค่ะ ตอนทำงานอย่ามัวแต่พูดเรื่องเรื่อยเปื่อยนะอืม ค่ะ ขอกลับออฟฟิศก่อนนะคะ อ๋อ น่ามาจริงๆเลย หนึ่งชั่วโมงผ่านไป พี่เชลลูซีคะ มีที่ไหนต้องแก้อีกไหมคะ ไม่มีปัญหาแล้ว เอกสารพิมพ์ออกมา ก่อนวันศุกร์ก็ได้แล้ว ตอนนี้คุณเลิกงานได้แล้วนะ งั้นขอตัวก่อนนะคะ พี่เชลลูซีก็รีบเลิกงานกลับบ้านนะคะ ชิว ฮัลโหล ตอนนี้ฉันกำลังเลิกงานแล้วนะ ยังรอในร้านหรือเปล่า ให้ฉันน่ะไปรับไหมเนี่ย ผมไม่ได้อยู่ในร้านครับ ตอนนี้ผมอยู่ชั้นล่างของบริษัทพี่ อะไรนะ ชั้นล่างของหัวเติงเหรอ ติ้ง ชิว ชิยูทำไมวันนี้ได้มาเร็วจัง ใช่ งานเลี้ยงวันนี้ได้เสร็จก่อนครับ เป็นอะไรเหรอ เกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมดูไม่มีความสุขเลย มันดูช้าขนาดนี้เลยเหรอ ตกลงนายเป็นอะไรเนี่ย ไม่มีอะไร แค่รอจนหิวแล้ว พูดไม่ได้เหรอ พี่ช่วงเนี้ยทำงานเป็นยังไงบ้าง ได้เจอเรื่องยุ่งยากและเรื่องที่ทำให้พี่ลำบากไหม นายรู้แล้วเหรอ ใช่ผมรู้แล้ว คือพ่อผมอะทำให้พี่อับอายตอนที่พี่ประชุม เขาให้พี่ออกจากโครงการ และเขาอะยังมาให้พี่เลิกกับผม ดูสิ คือเกิดเรื่องแบบนี้ทำไมไม่เล่าให้ผมฟังอะ เล่าให้นายฟังอะแล้วก็ให้นายไปทะเลาะกับพ่อนายเพราะฉันเหรอ ทำแบบนี้จะยิ่งทำให้พ่อคุณน่ะรู้สึกว่าเราอะไม่เหมาะที่มาคบกันนะ เขามาต่อต้านคุณในฐานะที่เป็นแฟนพี่ ผมก็ต้องมีจุดยืนชัดเจนให้พ่อผมรู้ไม่ใช่หรอ ชิยูคือเพราะว่าสำหรับคำถามแบบนี้การที่เรามีอารมณ์อ่ะมันไม่ได้ช่วยอะไรเลย คือมาบ่นกับนายมันไม่สามารถแก้ปัญหาอะไรได้ เนี่ยคือฉันน่ะชอบแก้ปัญหาก่อนนะ ที่จริงแล้วฉันไม่ได้ชักชวนคุณพ่อแล้วเขาตกลงว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องเราสองคนแล้ว พี่คือพี่ทำให้ผมรู้สึกแย่มากเลยอะ จริงๆอ่ะมันก็คือความสัมพันธ์ของเราสองคนเองแต่เพราะว่าผมเองที่ทำให้พี่ลำบากใจ แต่ผมอ่ะช่วยอะไรพี่ไม่ได้เลย จริงๆแล้วผมอยากเป็นตัวที่พึ่งพาของพี่นะแต่พี่ดูเหมือนนะไม่ต้องการเลย นี่โง่จริงๆเลย ฉันไม่ต้องการคุณน่ะได้ยังไงล่ะ ใจฉันน่ะต้องการคุณร่างกายฉันก็ต้องการคุณตัวฉันทั้งตัวก็ต้องการคุณต้องการคุณมาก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  พอไปที่เว็บบอร์ดหวังหวัง แฟนเป็นคนเข้มแข็งมากทำอย่างไรให้เขารู้สึกว่าอย่าพึ่งพาเราบ้าง แฟนเป็นคนที่เข้มแข็งและแข็งแรงมากจะทำอย่างไรให้เธอรู้สึกอย่าพึ่งพาผมบ้างผมเพิ่งจบระดับปริญญาตรีและแฟนผมโตกว่าไม่กี่ปีปัจจุบันน่ะทำงานแล้วเขาเป็นคนที่มีความสามารถทำงานเก่งมากระดับหัวหน้าต่างไว้เนื้อเชื่อใจให้เธอดูแลโครงการใหญ่ๆเพราะฉะนั้นเวลาเธอทำงานผมยังไม่กล้าไปรบกวนเธอแต่คิดไม่ถึงว่าเป็นเพราะผมเธอเจอเรื่องไม่แฟร์ในการทำงาน ก็ไม่กล้าเอ่ยปากบอกผมและแก้ไขปัญหานั้นอยู่เพียงคนเดียวจนกระทั่งผมได้รู้เรื่องราวต่างๆทั้งหมดจากคนอื่นผมรู้สึกเสียใจมากผมแค่อยากให้เธอได้แบ่งเบาภาระต่างๆมาที่ผมหรือไม่ก็ใช้เรื่องราวต่างๆในชีวิตไม่ว่าจะเรื่องงานหรืออะไรก็ตามผมควรจะทำอย่างไรดี เพราะดึกขนาดนี้ไม่รู้ว่าจะมีคนมาแสดงความคิดเห็นไหม ติ้ง ดูประวัติเธอแล้วแล้วก็ได้มีโอกาสได้คุยกันแล้วเธอเป็นคนหัวไวฉันบอกแล้วว่าจะจ้างเธอและส่วนเรื่องที่คุณกังวลต่อไปเธอได้รับช่วงต่อจากฉันรับรองว่าจะไม่ให้เธอติดต่อกับคุณมากเกินไป โอเคปล่อยให้หมิงหมิงอ่ะจัดการก็แล้วกันอย่างไรก็ตามได้รับการว่าจ้างให้รับผิดชอบงานโฆษณา หวังว่าฉันอาจจะคิดมากเกินไป ครั้งนี้ต้องมีคนตอบโพสต์แน่ น้องชายฟังฉันนะฉันเป็นผู้หญิงแกร่งที่พึ่งพาตัวเองได้ต้องเผชิญหน้ากับความกดดันในชีวิตและการทำงานมันไม่ได้เป็นอย่างที่นายคิดเสมอความรักที่สมบูรณ์ควรจะมีพื้นที่ของตนเองก็จริงแต่การที่เป็นแฟนนายไม่ได้เอาเรื่องต่างๆที่ไม่สบายใจมาระบายที่นายมันก็หมายความว่าไม่นานความสัมพันธ์ของพวกเธอไม่ช้าก็เร็วยังไงก็ต้องจบ หรือว่าฉันทำได้แต่มองดูเธอแบกรับทุกอย่างเพียงลำพังเพราะไม่ว่าอย่างไงอ่ะก็เข้าไปช่วยไม่ได้อยู่ดี นายจะสู้เธอเมื่อไหร่นายจะโตเป็นผู้ใหญ่มีความคิดรอบคอบแล้วแฟนของนายคงจะยอมเปิดใจกับนาย เด็กน้อยเอ้ย เฮ้ยโตเป็นผู้ใหญ่เหรอ ทำโอทีในวันหยุด เอ๊ะ พี่ครับถึงแม้ว่าผมจะทำอะไรให้พี่ได้ไม่มากแต่ผมหวังว่าพี่จะสามารถผ่อนคลายตัวเบาลงบ้าง รถที่ฉันจอดไว้ที่บ้านให้เพื่อนบ้านขับมาแล้ว งั้นต่อไปนี้ผมจะเป็นคนรับส่งพี่ไปทำงานได้ไหมครับ ได้สิ รถมาถึงแล้วขอตัวก่อนนะครับวันหลังฉันจะเลี้ยงข้าวให้นะครับได้อย่าลืมชวนพี่สะใภ้มาด้วย เลิกเปิดร้าน วันนี้ร้านเปิดกิจการสามวันแรกลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลูกค้าที่สวมใส่ชุดจีนโบราณหรือกระโปรงโรกีตารับส่วนลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยครับ นอกจากนี้ลูกค้าที่เป็นแฟนคลับของอาเจ้าและฉันจะได้รับบัตรรางวัลพิเศษลดราคากระหน่ำดื่มด่ำความอร่อยเชิญทุกคนเข้ามาลองกันได้เลยนะคะ ฮัลโหลลั่วยี พ่อโคชิของเราอ่ะทำงานเสร็จหรือยัง ฉันใกล้จะเลิกงานแล้วนายจะมารับฉันเมื่อไหร่ เออ ดูเหมือนว่าวันนี้จะมารับพี่ไม่ได้แล้ว กราบแล้วเชียว แต่ประเมินความนิยมของร้านต่ำกันไปแล้วใช่ไหม ขอโทษจริงๆครับ ผมเพิ่งสัญญากับพี่ว่าจะไปรับไปส่งพี่ นี่แค่ผ่านไปไม่กี่วันก็ผิดคำพูดซะแล้ว ไม่เป็นไรเรื่องแค่นี้เองไม่ต้องคิดมาก เอาเถอะถึงนายไม่มา ฉันก็จะไปหานายอยู่ดีเสียอยู่รอฉันประมาณสามสิบนาทีนะ เอ๊ะ ขอโทษครับ ขอโทษค่ะ ชินชวนเหรอ?